เดินมาที่ชายทะเลชะอำ มาเจอพี่เขา นะรถบ้าน ปรากฏว่าดูรอบๆเนี่ยปรากฏว่าท่าทางจะเป็นคนเพชรบุรีถามไปถามมาเขาบอกเป็นคนไร่ส้ม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเราเป็นคนท่ายาง ก็เลยบอกว่ามาขอทายหน่อยแล้วกันนะพี่นะ เนี่ยพี่เขาเขียนนะนี่ดูดิ ข้างรถเขาเพ้น เขาวัง
นอนที่บ้านชอบ
โครงการช่างหัวมันนี่ช่างหัวมันอย่างนี้เลย Welcome to เพชรบุรี เพชรบุรีเนี่ยอ่านได้สองแบบ ใครจะอ่านว่าเพชรบุรีก็ได้ เพชรบุรีก็ได้ Don't think too much about life อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใหญ่ที่สุดในสยาม เป็นมรดกโลก โอ้ท่าทางเฮ้ยพี่เขา จอมยุทธเม้งพี่จอมยุทธเม้งใครอะ จอมยุทธเม้งใครอะใครเขียนให้พี่อะ
เอาเม้งไงเม้งอะหลาน
หลานพี่เรียนนะ
ฮะ หลาน
เรียนที่ไหนเรียนผมมาเปล่า
ไอ้ ไม่รู้ไอ้เม้งเรียนอะไรเมื่อมาตอนนี้มาทำงานที่จอมบึง
หนู
มันเป็นศิลปะมันนั่นแหละ
อย่าเพิ่งไปไหนดิหนูขอสัมภาษณ์แป๊บเดียว
เอาได้
นี่หนู
เลยยินดี
เป็นไงถึงได้คิดทำมากี่ปีแล้วเนี่ยทำยังไง
ทำมาประมาณ ปีเนี่ยมั้งเพิ่งปีฟ้านี่แหละ
เหรอ
พอดี อายุ57แล้วก็พอดีเป็นหอบหืดหลังจากเป็นโควิด
แล้ว
ก็เลย ที่ได้ขี่มอเตอร์คอร์สก่อนขี่ไปขี่มาแล้วก็รู้จัก
มอเตอร์ฮอตคือปั๊มไฟเหรอ
ว่ารถวิบากขี่ไปเห็นธรรมชาติมันสวยงามก็เลยเสพติดธรรมชาติมันคือจุดเริ่มต้นของการทำรถไอ้นี่แหละ
ไม่ว่าง
ขี้เกียจกางเต็นท์แล้วก็เอาเหล็กเก่า
โอ้
เหล็กเก่าบางไม้บ้าง
นี่พี่ทำเองเหรอ
ครับไม่ได้ทำเองจ้างช่างมาทำแต่เราก็ออกแบบอะ
เฮ้ย ขอดูข้างในมันเป็นต้องดูข้างในเป็นที่นอนนะเท่าไหร่เนี่ย มัน
ก็เป็น100,000ครับ
โอ้ยมันก็ไม่แพงมันไหนมันเขาเรียกว่าอะไรมันมั่นคงอะ
ใช่อันนี้เป็นระเบียงเดี๋ยวเราจะทำเป็นห้องน้ำกับโต๊ะที่แรกมันได้ยางเสียยางไง กำลังต้องรีโนเวทใหม่ดูได้เข้าเลย
โอ้
มีสมบัติอะไรไม่รู้ไม่รู้เข้าไปเลยมีอะไร
อุ้ยลูกอุ้ยหนูขนลุกอะมีรูปในหลวงอะ
เข้าไป เข้าไปดูครับเข้าไปเลย
คนท่ายางเขารักในหลวงนะ
เอาเลยครับ
โครงการช่างของมัน
เราก็ไปนอนใช่ไหมเขาไปนอนด้วยแหละ
นี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วช่างของมันอะ
ครับ
นี่พี่เขาน่ารักมากแล้วเขาให้มา
นี่ก็นอนแกงอาจารย์
พี่ทำงานอะไรเนี่ยรับราชการ
เป็นพ่อค้า
เป็นทหารไม่เปล่า
ส่งมันให้ใช่ไหม
อ้าวเนี่ย
ผมเป็นพ่อค้าเป็นนายหน้าซื้อขายรถ
โอ้ยเดี๋ยวต้องขอเบอร์พี่ไว้เลยนะหนูก็อยากทำแบบนี้นะ ไม่หนูมีรถวิทาร่า
วิทาร่า
ใช่แต่ว่า หนูก็อยากจะมีรถมีอันเนี้ยทำบ้านทำเต็นท์ข้างหลัง
ก็เอารถทำไม่รถไปตอนเดียวมาละวิทาร่ารถอะไรวะ
วิทาร่ารถนี่ไงรถสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อไง
อ๋อนั่นดีน้องก็ทำเทรลเลอร์น้อยๆพี่มีคันนึงเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวให้ดูพี่มีคันนึง
อะ นี่ไหม
คันเล็กกว่านี้ แต่ว่าคนเดียวนะ
แต่เราคนเดียวเพราะว่าครอบครัวหนูไปด้วยไปหรอก